ครับข้อที่สี่นะครับ ก็มาดูนะครับ สาขาที่หนึ่งต้องการเท่าไหร่นะครับ ว่าทำงานใช้เท่าไหร่ ทีนี้ก็มาใส่เลยครับ สี่ฮะ สอง แปด หนึ่ง เก้าครับ สอง สี่ เฮ้ยเนี่ย หนึ่ง สอง สี่ครับ ก็มาดูนะว่าเราต้องส่งพนักงานบริษัทเท่าไหร่นะฮะ ก็ต้องส่งไป ยี่สิบแปด บริษัทครับ ครับต่อนะครับ เนื่องจากมีพนักงานนะครับ ยี่สิบแปด คนนะครับ ต้องการส่งไปจำนวนนะครับ ครับ แล้วก็ต้องส่งคนไป ยี่สิบแปด นะครับ แล้วก็ใช้ sum product นะครับ ตรงคะแนนความพึงพอใจครับ ก็จะมี sum product ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ตั้งแต่ ดี หนึ่งสาม ครับ ถึง ไหนนะครับไหนนะครับ นี่คอครับ ดี หนึ่งสาม นะครับ เทียบนะครับ เทียบกับ ตรงนี้นะครับ ครับแล้วปิดฮะ เป็นคะแนนความพึงพอใจออกมานะครับ ครับหลังจากที่ได้ค่านะครับ เราก็ใช้คำสั่ง solver ตรง data นะครับ เรากด solver นะครับ reset ครับ reset on นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ change binary cell นะครับ ตั้งแต่ หนึ่งห้า นะครับ ยาวนะครับ หมดตารางนะครับ แล้วกด add นะครับ ที่เป็นค่า min นะครับ กด add ครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ ผมมาตรงนี้บริษัท เทียบกันนะครับ โดยค่านะครับ เป็น binary ครับผม กด add ครับ ก็ครอบนะครับ ตั้งแต่นี้นะครับ เท่ากับนะครับ เท่ากับหนึ่งแล้ว add ไว้นะครับ เท่ากับหนึ่งครับผม add ไว้ ทีนี้นะครับก็มาทำขั้นตอนต่อไปครับผม จะเรา add ทั้งสองตัวแล้วนะครับ นี่ครับผม add cell นะครับ ค่าพนักงานที่ได้รับนะครับ จะต้อง เท่ากับนะครับ ความต้องการนะฮะ ก็กด add นะครับ ก็กดโอเคครับผม cancel นะครับ เป็น simplex เป็น simplex นะครับ simplex แอล พี งั้นกด solve ครับ กดโอกดโอเค run ได้เลยครับ ค่ามากไปนะครับ จะมาเช็คกดค่า max ดูครับว่าได้หรือเปล่า ที่เห็นเมื่อกี้นะครับ บอกว่ามีการใช้นะครับ ค่ามันมากเกินไปนะไม่สามารถใช้ได้ นี่ก็กด reset all ไปก่อนนะครับ โดย set object นะครับ เป็นความพึงพอใจตรงนี้นะครับ แล้วก็ change by cell นะครับ ผมจะทำสักครึ่งนึงก่อนนะฮะ คือล็อกประมาณสักยี่สิบก็ได้ครับ ครับ ทีนี้นะครับ กด add ฮะ นะครับค่าค่านี้เราเราเอาตรงนี้ครับสักครึ่งหนึ่ง ครับ แล้วกด add นะฮะ กด add เป็นค่า min นะครับ กด add ทีนี้ cell cell reference นะครับ ก็จะเอา ตั้งแต่ค่านี้นะครับ ยาวอย่างนี้ สิบแปดเลยนะฮะ เป็น binary นะครับ add ครับ อืม เป็น bin นะครับ เป็น bin binary ปั๊บ แล้วก็ตัวนี้ครับ ข้อที่เห็นนะครับ ที่จะส่งไปก็คือต้องมีค่า เท่ากับนะครับ เท่ากับหนึ่งเป็นเซตไว้ให้ค่ามันมากกว่านี้นะฮะกด add แล้วก็ สาขาที่ได้รับนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ความต้องการนะฮะ กด add ได้เลยครับ ได้แล้วครับ กด cancel ครับ แล้วก็ลองกด solve ครับ keep solve เลยครับ ปั๊บก็จะมีค่าออกมานะฮะ สักครู่สักครู่ตรงนี้ solver นะครับ M เหมือนเดิม ทีครับ กด add ครับ อย่างนี้นะครับ เป็น binary นะ binary add ครับ ก็ cell reference นะครับ ตั้งแต่ตรงนี้นะครับ นี่มีค่าเท่ากับหนึ่งนะฮะ กด add ครับ แล้วก็ค่าของสาขาที่รับนะครับ จะมีค่าเท่ากับ ความต้องการครับ add ครับ cancel ครับ ทีนี้กด solver ครับ จะได้ค่ามานะฮะ ครับจากที่ได้ค่านะครับคะแนนทั้งหมดก็จะออกมาเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับของผม ทีนี้ก็มาดูนะครับว่าค่าตรงไหนที่เป็นค่า ที่ส่งไปนะครับ กดที่ home นะครับ แล้วกดด้วยคอน นี่ครับคนที่ชอบแล้วก็กด highlight color นะครับ greater than เราก็จะเห็นว่ามีไปกี่คนกี่คนนะฮะ ทั้งหมดคำตอบคือหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดครับ